สวัสดีนะคะท่านผู้ชมนะคะ นี่ก็ มารอใส่บาตรนะคะ ที่ สี่กอนะคะ ออกมารอใส่บาตรเช้าๆนะคะ ที่สี่กอ ค่ะ รอพระท่านมา ค่ะ รอพระท่านมานะคะ รอใส่บาตร ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น นะคะ เป็นต้นผักหวานนะคะ เอฟ ซี ต้นผักหวานที่พ่ออาชีนะคะ ที่ต้นผักหวานพ่ออาชีปลูกใส่ท่อนะคะ ปีหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้คือปีหนึ่งแล้วนะคะ ยาวถึงเม็ดแล้ว นะคะ แต่แต่บางต้นมันก็จะเป็นพุ่ม ค่ะ ก็จะเป็นพุ่มเนาะนะคะ บางต้นมันก็จะสูงขึ้นมานะคะ ค่ะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ อันนี้หญ้ารกอยู่นะ นี่หญ้ารกอยู่ ค่ะอันนี้ค่ะ นี่ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านของย่านะคะ จะมีต้นผักติ้ว นะคะ อันนี้ต้นผักติ้วนะคะ ที่เรากิน ลาบก้อยซอยแซนะคะ เอฟ ซี แกงปูแกงปลานะคะ แกงเห็ดเนาะ เราก็จะเอานำไปแกง ด้านล่างก็จะเป็นต้นลำไยนะคะ ต้นกล้วยนะคะ ตรงนี้ โอ้ยายแย้มไปตลาดแต่เช้าแท้ ไปตลาดแต่เช้าแท้ โอ้พระท่านมาแล้วมีชี้พระมาแล้ว ไป แปดองค์แปดองค์นะคะ เราก็ใส่ นมนะคะ วันนี้นะคะทำบุญ น้องอาชีสวัสดีครับก่อนลูก ครับ ใส่บาตร ไป ใส่ที่กระต๊อบยายอุ่นนะคะ ค่ะ หมอกลงมากหนา หมอกลงหนามากนะคะ ท่านผู้ชม ตื่นมาแล้วถ้าเห็นหุงสารสลิงยายเอ้ย ว่าตื่นมาแล้วคือเห็นหุงสารสลิงยายเอ้ย เห็นบ่ บ่
เห็นเด็กๆเห็นเลยอีป้า เห็น
พระมาแล้ว
น้องเขาชื่อหรอ
เดี๋ยวหอดหน้าเฮือนหยา
เอาที่คู่บ้านเหรอ
สิใส่บาตร มองไม่เห็นไกลนะคะพี่น้องเพราะว่าหมอกลง
อืมนี่เหมาะลงเยอะละ จบเสียงเรื่องเยอะจัง
อ่าก็จะมีนะคะ นมนะคะแล้วก็ ข้าวเหนียวนะคะที่เราจะใส่บาตรด้วยกัน มาลูกมา นี่จะใส่เอาอันนี้ใส่
เดี๋ยวหนึ่งเรื่องมอง
ใช่ป่ะ
ไปตลาด
ที่กันครับ ผักซองอะไรอาจารย์ มุมนี้ครับ ก็มีต้นฟ้าน้ำพึ่งให้พระอาจารย์อยู่ เป็น จัดสอบสองจำนี่ที่เขาเล่นครับมีขายผลไม้ ครับเท่า ครับเอานะครับผม ว่าผู้ภาคนะว่าเย็บนะให้ครับ ยังว่าให้อาจารย์อยู่บอก มันยังบอกให้อยู่บอกครับผมยังเพิ่ง เมื่อวานนี่ครับผม บอกอ๋อเข้าผมกับบอกยัก ครับผม มือเดี๋ยวเขาตั้งกันสบาทบอก
เออ เขาไป
จะว่ามื้ออื่นไป
นี้
อ๋อ
ถวาย
อ๋อ
ตั้งมื้อนี้แหละ
อืม
ถวาย
ต้องให้เพื่อเขาให้ข้าเรียนต่อ บ่ได้มาพูดกับป้าป้าจัง
ว่าหมอกลงแห้ง
ลงแห้งเพิงปุ๊
นี่ตรงนู้น
ตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้แหละลูกแรงมากเลย
โอ้ยหัวเขาเลยได้ดีอิ่มได้เยอะที่อาทิตย์เนี่ย
จ้า
ให้มันรู้จักความ
อาทิตย์มันยังน้อยก็เป็นปล่อยไฟ
เออให้
ถ้าปล่อยไฟ
คนอันเพิ่นเลยว่าพระเอกพระเอกหนังพระเอกหมอลำ
อืม
เยอะมากก็หูจักความแล้วเนี่ย <laughs> หูจักความแล้ว
มันดีก็จักคือนี้ค่ะเนี่ยเนาะ
แต่กี้เขาว่ามันเลยไม่ใหญ่ขึ้นนี่ยาย
อ่า
อืม
พอแล้วพอมันใหญ่ก็พอมัน
มันละสูงไปแล้วยาว
อืม
เออมันคือพอมันมันใหญ่ก็พอมันได้พอมันจ้อยแหละ
เออมันจ่อยกว่านี้
มันไม่ได้กินนมหวย
อืม
เออพอมันก็ไม่ได้กิน
อืมมันได้กินนม
อันนี้เขาได้กินนม
อันนี้ก็นมก็ได้กิน
มันเลยกินนมแล้วมันเลยใหญ่แต่กี้พอจะจ้อยน้อยๆนะ
อืม
โอ้ย
อืมมันได้กินนม
นี่
เออเรียนหนังสือก็เก่งเก่งเนาะ
น้องเอามาอยู่บ่มือ
<coughs> เรียนหนังสือก็เก่งเก่งไม่ได้ขาดนะไม่ได้ขาดไปโรงเรียน
<laughs> ไม่ได้คาดไม่ได้ไม่ได้คาดหรอกว่าสิไม่ได้คาดโรงเรียน
ขยันไปโรงเรียน เออไม่ได้ ขาดโรงเรียนขยันไปโรงเรียนจะ ได้เป็นเจ้านาย
ไม่ได้ไม่ได้เป็นเจ้าเป็นนายเขาอ่านอ้อ
เออ เออเป็นเป็นคุณหมอคุณครูเด้อ
สาธุ
เป็นเจ้านายก็พอเปลี่ยนได้
สาธุสาธุนบ
เด้อ
อันอีก็ต้องเอา
นบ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 
<laughs>
นบนบสาธุกัน
เรียนหนังสือเก่งๆ
ว่าเขาไปเช็คมาได้เลยเลยหูก็เจ็บดีแล้วบ่เจ็บหู
เพราะเพิ่นว่าไข่แล้ว ไข่แล้วค่ะอัน ค่ะอันหมอตุ้ยขึ้นไปฉีดยาเออเมื่อวาน
ไม่ได้ฉีด
ยานใครมันละเลได้อันเฮามาอยู่ผู้นะ
เรา เออ หมอตุ้ยมันไปก็ไม่ได้ฉีดหมออีเวิร์นว่าเพิ่นไม่ฉีด
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ย่าที่กกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ